อันนี้อัปเดตนะคะ ได้ 32 มื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มตั้งแต่เฮาแช่รากเขาในน้ำมา
เฮาสิอัปเดต
ให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะเด้อ เฮาสิมาลุ้นกันนะคะว่าเขาสิออกมางามคือต้นนี้บ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ที่เฮามีอยู่นะคะ ก็ขึ้นมาอย่างสวยงามเลยพี่น้องเลยนะคะ เดี๋ยวเฮาสิปลูกหลายๆ เฮาอยากได้แบบนี้ค่ะ <laughs> กินก็บ่ทันนะคะ นี่กอเดียวนี่ต้องบอกได้เลยว่าคุ้มสุดคุ้มเลยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่ายามเฮาไปซื้อนี่ ประมาณสองต้นนี่ ราคาเกือบประมาณ 50-60 บาทเลยเด้อค่ะเด้อนะคะ แต่เฮาเอามาปลูกแบบนี้นะ เฮาสามารถแบบว่าเสพได้หลาย แล้วก็เฮาก็มีความสุขในการดูแลพร้อมนะคะ ก็หวังว่านะคะ เขาสิออกมาสวยงามคือต้นนี้ กำลังลุ้นอยู่ค่ะ พี่วีกำลังลุ้นอยู่ค่ะ